อันดับที่2ต่อไปเลยนะคะคุณคำลนชุ่มอ่องค่ะ คุณคำลนชุ่มอ่องนะคะแสดงความยินดีด้วยนะคะ3กิโลชิวๆมีถ้วยด้วยนะ แต่เป็นถ้วยรีไซเคิลไม่ว่ากันนะคะแต่ก็คือถ้วยที่ส่งคุณค่าเหมือนกันอันดับที่3นะคะคุณปรเมศอาวุธค่ะ รอถ่ายรูปพร้อมกันก่อนค่ะอันดับที่3อันดับที่4นะคะคุณขวัญชัยบุญผสมค่ะ อันดับที่4นะคะอันดับที่4ค่ะ อันดับที่4ค่ะ อันดับที่5นะคะ เด็กชายปุณณวิทย์มีลักษณะค่ะ อันดับที่5มาไหมคะ อันดับที่5เด็กชายปุณณวิทย์ เร็วๆลูก เดี๋ยวรอลูกก่อน ปุณณวิทย์มีลักษณะนะคะ ปุณณวิทย์ อันดับที่6คุณสาธิตตรุดเงิน อันดับที่6นะคะ อันดับที่7คุณเจริญศักดิ์กระแสค่ะ อันดับที่6นะก็อันดับที่7นะคะ
นี่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ
อาจารย์เจริญศักดิ์
อาจารย์เจริญศักดิ์กระแส
ถิ่นองครักษ์น่าอยู่นี่
แข็งแรงมากค่ะ
อันดับที่ 8นะคะคุณบุญทอมชวนจิตค่ะอันดับที่8นะคะ บุญทอม อ่านผิดเปล่าเนี่ยลายมือวัยรุ่นมากเลยอ่ะ อันดับที่8นะคะ และอันดับที่10อันดับที่10 อันดับที่10นะคะเด็กชายพงศกรมณีสุข พงศกรมณีสุขมีไหมลูกพงศกรมณีสุข พงศกรมณีสุขอันดับ10มีไหมลูก พงศกรเร็วลูกพงศกร และอันดับที่12ต่อไปอันดับที่12อันดับที่12เด็กคุณพิพัฒน์ <laughs> ล้อมกัน จะเรียกเด็กแต่พืชเลยนะเนี่ยนะพอเห็นเด็กเข้าไป คุณพิพัฒน์ล้อมกันนะคะ และอันดับที่15 14เหรอ14ชื่ออะไรใส่ชื่อให้พี่หน่อย เพราะว่าไม่ได้แจ้งชื่อไว้อุ้ยแต่เดี๋ยวลูกละ14อันดับที่14นะคะ คุณ ก่อพงษ์ หิรันอดิศวรค่ะ โอเคนะคะ14นะคะคุณ